ก็วันนี้ครับ Biz Cast เราจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องภัยไซเบอร์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในโลกเราตอนนี้นะครับ อย่างในประเทศไทยเองเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยมีคนโดนหลอกลวงเกือบ สองแสน คนเลยนะครับ อันนี้เฉพาะที่เขาแจ้งเข้ามานะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าหลายๆฝ่ายตอนนี้เองเนี่ยก็พยายามที่จะร่วมมือกันนะครับเพื่อป้องกันพวกภัยไซเบอร์ต่างๆเนี่ยป้องกันการหลอกลวงกันแหละครับ จนไปถึงวันนี้ที่ผู้พัฒนา โอ เอส ของสมาร์ทโฟนเองอ่ะสุดท้ายต้องพัฒนาฟีเจอร์ออกมาป้องกันการโดนหลอกลวงกันเลยทีเดียว เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยประเทศเดียวแต่มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ คือพอมองย้อนกลับมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยมันก็ควรจะเป็นอุปกรณ์ที่เข้ามาช่วยเราทำงาน ให้ความบันเทิงมากกว่าการเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้คนเนี่ยเข้ามาโจมตีเราแล้วก็หลอกทรัพย์สินจากเราไปครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป้าหมายการโจมตีทางไซเบอร์เนี่ยมันก็มีอยู่ สาม รูปแบบหลักๆนะฮะก็คือเข้ามาทำลายระบบคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นพวก ransomware malware ต่างๆ ซึ่งมันก็สามารถที่จะติดได้จาก พี ซี เป็นหลักนะฮะหรือมันก็อาจจะมาจากทางสมาร์ทโฟนก็ได้นะฮะสองก็คือทำให้เสียทรัพย์สินผ่านการหลอกลวงต่างๆ ก็คือพวกหลอกขายของหลอกให้รักแล้วก็โอนเงิน หรือตอนนี้ก็จะเป็นพวกแก๊ง call center ต่างๆ ที่แบบโทรมาหรือบางทีก็เป็นพวกส่ง เอส เอ็ม เอส มาหลอกเรานะฮะสุดท้ายก็คืออ่าทำให้เสียเนื้อหา ซึ่งตรงนี้อาจจะแบบคำศัพท์อาจจะคลุมเครือนิดหนึ่งแต่ก็คือหลักการก็คือว่ามันทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ลงข้อมูลที่มีเนื้อหาผิดกฎหมายอาจจะแบบเข้ามาแฮ็กเราแล้วก็เอาข้อมูลผิดกฎหมายเนี่ยไปโพสต์ในชื่อเราแทนพวกนี้ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันหนักครับหนักมากขึ้นมันกลายเป็นการฆาตกรรมออนไลน์แล้วก็คือคนที่ถูกโกงผ่านโลกออนไลน์ไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยหลายคนเนี่ยเขาก็แบบต้องจบชีวิตตัวเองซึ่งหลายๆเคสที่ผ่านมาเนี่ยแบบถูกหลอกเอาเงินไปจนหมดตัวเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะทำยังไงนะฮะซึ่งก็คือความน่ากลัวของอาชญากรรมในยุคนี้นะครับที่เป็นยุคของดิจิตอลเนี่ยอ่ะหากเรามาดูการแจ้งความออนไลน์เนี่ยผ่านทางช่องทาง เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ของกระทรวงดิจิทัลนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้วนะครับก็จะพบว่ามันมียอดแจ้งความออนไลน์ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบสี่ เรื่องก็อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่ามันประมาณ สองแสน ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเฉพาะที่แจ้งเข้ามานะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันจะมีคนที่โดนหลอกอ่ะแล้วก็ไม่ได้แจ้งอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวซึ่งอันดับแรกของเรื่องที่แจ้งเข้ามามากที่สุดเนี่ยก็คือเป็นการแจ้งเรื่องการซื้อของออนไลน์หลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพวกที่แบบได้ของไม่ตรงปกมั่งหรืออ่าส่งของไม่ตรงมั่งซึ่งตรงเนี้ยอัตราเนี่ยมันมีความมากถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งเลยนะครับของการที่โทรเข้ามาทั้งหมด สอง ก็คือจะเป็นเรื่องของการหลอกให้โอนเงินเพื่อทำงานหารายได้อันนี้เราก็น่าจะเคยได้ยินมาบ้างว่าแบบโทรมาบอกว่าเราเนี่ยได้งานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บอกว่าแต่ว่าคุณต้องโอนค่านู้นค่านี่มาก่อนเพื่อที่จะไปทำงานได้ต่อมาก็คือการหลอกให้กู้เงินนะฮะผมแล้วก็สี่ก็คือการหลอกให้ลงทุนซึ่งพวกนี้ก็ จะทำงานเป็นทีม คือจริงๆแล้วถึงแม้มันจะอยู่อันดับที่สี่แต่ว่าบางเคสของมันเนี่ยมันโดนกันเป็นแบบหลักเกือบร้อยล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งแบบพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เราแบบเห็นว่ามันลงทุนแล้วได้จริง ก่อนที่สุดท้ายเขาก็จะเชิดเงินหนีไปหมดนะฮะ อันดับที่ ห้า ก็คือการข่มขู่ผ่าน call center ก็คือพวกนี้ก็จะโทรมาบอกว่าเราเนี่ยไปเอี่ยวกับการทำเรื่องผิดกฎหมาย สั่งของผิดกฎหมายแล้วก็ถูกอายัดไว้หรือว่าแบบเราไปทำธุรกรรมทางการเงินที่ผิดกฎหมายเกี่ยวข้องกับของผิดกฎหมายอะไรพวกนี้พวกนี้ก็จะโทรมาข่มขู่เรานะฮะ สุดท้ายเนี่ยข้อ หก ที่มาเป็นอันดับ หก เนี่ยก็จะเป็นการหลอกให้ติดตั้งโปรแกรมปลอม ซึ่งเมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเข้ามาควบคุมระบบเครื่องมือถือของเราหรือคอมพิวเตอร์ของเราได้นะฮะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันมาทางมือถือหมดเลยอ่ะแต่ถ้าหากมาดูความเสียหายด้านการเงินกันบ้าง ซึ่งความเสียหายด้านการเงินเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นอันดับตาม หก ตัวนี้นะครับ ซึ่งหลอกให้ลงทุนนะต้องถือว่ามันสร้างความเสียหายกับด้านการเงินมากที่สุดอย่างที่ผมบอกว่าบางเคสโดนไปเกือบร้อยล้าน ปีที่ผ่านมาเนี่ยเก้าเดือนประมาณ เก้า เดือนที่ข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมียอดความเสียหายเนี่ยมากกว่า เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านบาทเลยนะครับ ส่วนหลอกให้ติดตั้งโปรแกรมปลอมเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยถึงแม้มันจะอยู่อันดับ หก เนี่ยแต่ยอดความเสียหายเนี่ยมันก็ติด top four นะฮะก็คือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านกว่าๆอ่ะแล้วกลับมาที่ว่าแล้วโจรเนี่ยเขาใช้อะไรหลอกเรา คือทางตำรวจไซเบอร์เองเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเรื่องเดียวเลยก็คือว่าเขาใช้จิตวิทยา ซึ่งมันเป็นกลโกงที่แบบหลอกลวงคนได้ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอกให้รัก ก่อนหน้านี้ก็ผมเชื่อว่ามีเยอะเลยแหละว่าแบบพวกที่สร้างโปรไฟล์มาหลอก แล้วก็ใช้รูปที่หน้าตาดี ดูสวยดูหล่อเนี่ยเราก็แบบสร้าง story คุยกับเหยื่อ สุดท้ายก็คือหลอกให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินเข้ามา ต่อมาก็คือใช้จิตวิทยาในด้านความโลภ การจุดประกายความฝันให้คนได้เห็นชีวิตที่หรูหราจากการลงทุนหรือจากการที่แบบทำอะไรบางอย่างแล้วมันได้เงินกลับมา สุดท้ายแบบก็เข้าไปลงทุนด้วยแล้วก็โดนหลอกเงิน อันที่สามก็คือจิตวิทยาที่ทำให้คนเนี่ยตกใจ พวกแก๊ง call center เนี่ยก็เขาจะมีรูปแบบการหลอกเหยื่อเพื่อให้ตกใจ ไม่ว่าจะเป็นการบอกว่าเรากำลังไปยุ่งเกี่ยวกับของผิดกฎหมาย หรือบางทีเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเรามีคนรู้จักหรือญาติพี่น้องเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุอยู่ต้องใช้เงินด่วนรีบโอนมาเลยอะไรเงี้ยก็มีนะฮะผมจะบอกว่าบางคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันหลอกกันไม่ได้หรอกแต่ว่ามันก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าไม่ถึงข้อมูลข่าวสารหรือเขาอาจจะไม่ได้สนใจเสพว่ามันมีการหลอกลวงแบบนี้สุดท้ายก็โอนเงินให้ไปแล้วก็โดนหลอกไปนะฮะอ่ะจิตวิทยาสุดท้ายคือการหลอกให้เชื่อใจ ซึ่งกลุ่มนี้ส่วนมากเนี่ยจะใช้การแฮ็กเข้ามาที่โซเชียลมีเดียก่อน แล้วก็มาขอยืมเงินนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะแบบมีวิธีการศึกษาวิธีพูดคุยกับเหยื่อก่อนลงมือ ซึ่งเอาจริงๆผมเองก็เคยโดนครับแบบเขาก็เหมือนแฮ็กเนี่ยแล้วก็ปลอมมาเป็นเพื่อนผม แล้วก็แบบรู้ด้วยว่าผมกับเพื่อนคนนี้เคยเล่นเกมเดียวกัน แล้วก็แบบชวนเราคุยเรื่องพวกนี้ครับ ซึ่งแบบพวกนี้เขามีวิธีการทำที่แบบแนบเนียนมาก ส่วนอีกตอนหลังเนี่ยก็พัฒนาไปมากขึ้นก็คือการใช้ deepfake ปลอมภาพและเสียงเพื่อมาหลอกเหยื่อ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมเคยเล่าไปว่าไอ้วิธีนี้มันใช้ เอ ไอ เข้ามาทำได้ แต่ว่า มันยังไม่แพร่หลายมากนัก เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันยังฉลาดไม่มากพอนะฮะ ซึ่งจากปัจจัยทั้งหมดเนี่ยที่อย่างที่บอกว่ามันเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยมันก็เลยทำให้ผู้พัฒนามือถือเนี่ยเขาก็ต้องเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีการหลอกลวงแบบเนี้ยหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ซอฟต์แวร์มันทำให้ป้องกันเรื่องพวกนี้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันก็ถูกพัฒนาออกมาอย่างเช่น ก่อนหน้านี้ผมก็จะเห็นบางฟีเจอร์ของโทรศัพท์ Android เนี่ยที่เวลาเราได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส จากเบอร์ที่เราไม่ได้เมมไว้เบอร์แปลกๆเนี่ยมันก็จะขึ้นมาถามเราว่าเราจะบล็อกเบอร์นี้ไหม ถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเฮ้ยเบอร์เนี้ยมันมิจฉาชีพแน่ๆ เราก็อาจจะแบบกดบล็อกไปเลยอ่ะแต่ตอนนี้มันมีอีกรูปแบบหนึ่งครับที่ทาง Samsung เขาเพิ่งพัฒนามาเป็นฟีเจอร์ที่จะใช้ได้ใน One ยู ไอ หก นะฮะของ Samsung ตัวนี้มันจะเข้ามาช่วยป้องกันผู้ใช้เนี่ยจากการดาวน์โหลดแอปที่มันไม่ได้มาจาก Store มาตรฐาน หรือว่าแบบไม่ได้มาจาก Play Store หรือใน Samsung Store เพราะว่าอย่างที่รู้ว่า Android เนี่ยมันติดตั้งแอปที่ไม่ได้อยู่ใน Store ได้ แล้วก็ฟีเจอร์นี้นอกจากป้องกันพวก Site Loading ต่างๆ แล้วเนี่ยมันยังป้องกันพวกการเชื่อมต่อจากสายสายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C เนี่ยที่เราจะเคยได้ยินข่าวว่ามันฝังมัลแวร์มากับสายพวกนี้นะครับ ซึ่งตัว One ยู ไอ หกจุดศูนย์ ของ Samsung เนี่ยมันมีฟีเจอร์ที่เข้ามาป้องกันตัวนี้ด้วย ไม่ให้ถูกควบคุมจากคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับสายนี้มาที่สมาร์ทโฟนเรานะฮะผมสำหรับฟีเจอร์นี้ก็เรียกว่าเป็นฟีเจอร์ Auto Blocker นะครับ ซึ่งทาง Samsung เองเนี่ยเขาก็แนะนำว่าคนที่อัปเดตเป็น One ยู ไอ หกจุดศูนย์ แล้วเนี่ยก็ควรจะเปิดฟีเจอร์นี้ไว้นะครับ ก็คือง่ายๆเลยคือเข้าไปที่การตั้งค่าหรือ Setting เนี่ยแล้วก็เข้าไปที่ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว หลังจากนั้นเราก็จะเจอคำว่าตัวบล็อกอัตโนมัติ หรือว่า Auto Blocker เนี่ยแหละ จากนั้นก็เลือกกดเปิดไปแค่นั้นเองครับ เวลาที่เราเจอแบบพวกลิงก์หลอกให้โหลดแอปใหม่ๆเนี่ยถึงแม้เนี่ยเราจะกดเข้าไปแล้วว่าจะโหลดเนี่ยแต่ว่าตัวเครื่องอ่ะมันจะแจ้งว่าไม่สามารถติดตั้งได้ เพราะว่ามันเป็นแอปที่มาจากแหล่งที่ไม่รู้จัก ซึ่งก็จะป้องกันการหลอกติดตั้งแอปพวกนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือตรงนี้ผมเข้าใจว่าที่ทาง Samsung เขาพัฒนามา เพราะผมเชื่อว่าในเกาหลีใต้เองเนี่ยหรือในประเทศที่ Samsung เนี่ยไปขายสมาร์ทโฟนเองเนี่ยต้องมีคนโดนเคสพวกนี้เยอะมากๆ เขาก็เลยจะต้องทำฟีเจอร์นี้ออกมาอย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นจากการใช้สมาร์ทโฟนครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับ การที่เราเนี่ยใส่รหัสล็อกหน้าจอ แล้วก็การทำ two factor authentication หรือว่าการล็อก สอง ชั้นเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นพื้นฐานนะครับของการใช้มือถือที่อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่มองข้ามนะครับ สุดท้ายส่วนรุ่นที่สามารถอัปเดต One ยู ไอ หกจุดศูนย์ เนี่ยแล้วรองรับฟีเจอร์เนี้ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับว่ามันมีรุ่นอะไรบ้าง แต่จากที่ดูๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่ผลิตออกมาในรอบ สาม ปีล่าสุด ก็คือถ้าเป็น flagship เนี่ยก็จะเริ่มที่ เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเล่าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งถ้าผมไปงานแถลงข่าวไหนมา หรือว่าไปรับรู้เรื่องอะไรมาเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมแสบทรงกฎก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ